สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 3 กันยายน 2567 ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นเลขของผมเองนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เลขผมให้ไปนะครับ ล่างอย่างเดียวครับ หลัก 10 ล่างครับ 026 ไม่มาครับ หลักหน่วยล่างครับ 579 ไม่มาครับผม โค้งสุดท้ายผมฟันธงให้ที่ 07 เม็ดเดียวครับผม เลขออกบน 06 นะครับ เสียดายมากครับผมเนาะ นี่ครับ 026 06 ขึ้นบนนะครับ งวดนี้แก้ตัวใหม่ครับผมเนาะ แต่ว่าแม่น้องคำแพงครับผม ถูกแสนกว่าครับผม แม่น้องคำแพงถูกมาแล้ว 4 งวดติดต่อกันครับผมเนาะ นี่ครับ 094 ครับ เลขท้าย 3 ตัวนะครับ ของแม่น้องคำแพงครับผมเนาะ เลขท้าย 3 ตัวนี่ครับ แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ได้ 2 เด้งนะครับ ของแม่น้องคำแพงครับ แล้วก็ 94 ครับผมเนาะ เป็นว่าถูกเลขท้าย 2 ตัวครับผม 94 ครับ 5 ใบครับผมเนาะ แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวครับผมนี่ครับ 2 เด้งครับ 094 ครับผม นี่ครับ ของแม่น้องคำแพงนะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า เอามาให้ FC ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะ แม่น้องคำแพงดวงดีมากครับผม ถูกมาแล้ว 4 งวดติดต่อกันครับผมเนาะ งวดนี้เลขผมขอแก้ตัวใหม่ครับผม งวดก่อนนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ 28 เข้าตรงๆ นะครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าผิดแน่เข้าแน่ครับผมเนาะ อย่าว่ากันครับผม งวดนี้แก้ตัวใหม่ครับผม มื้อนี้ครับ จะมาลงคลิปล่างอย่างเดียวให้ FC ทางช่องนะครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่น ของแม่สารคามครับผมเนาะ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะ บางคลิปมันก็เด้ง บางคลิปมันก็บ่เด้งครับผม นี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวของแม่สารคามครับผม เข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 เข้ามาแล้ว 7 งวดติดต่อกันนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวของแม่สารคามครับ ให้ 2 ออก 42 ครับ ให้ 1 ออก 31 ให้ 9 ออก 89 ให้ 2 ออก 21 ให้ 4 ออก 46 ให้ 8 ออก 28 งวดที่แล้วครับ ให้ 4 ครับ ออก 94 นะครับ งวดนี้ครับ งวดที่ 8 จะเข้าไหม 7 เม็ดเดียวครับผม ของแม่สารคามนะครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ สำหรับใครที่รอของแม่สารคามครับผมเนาะ ชุดจับคู่ให้นะครับ ชุดจับคู่ให้นะครับ รอก่อนนะครับ งวดที่แล้วแม่สารคามจับคู่ให้ 49 ครับผมเนาะ เลขออก 94 ครับผม บนวิ่ง 6 ครับผม เข้าที่ 06 นะครับ แต่ว่าบนจับคู่ให้บ่เข้าครับผมเนาะ นี่ครับ รอก่อนนะครับ ของแม่สารคามครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาเยอะมาก พหัสจะลงวันไหนของ FC ภูเก็ตนะวิ่งบนตัวเดียว รอก่อนนะครับ เพราะว่า เมื่อคืนนี้ผมโทรหาเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าครับผม จะลงให้ ภายในอาทิตย์นี้นะครับ ไม่เกินวันศุกร์นะครับ ไม่เกินวันศุกร์นะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะวันนี้วันอังคาร อังคารใช่ไหมพุธพฤหัสศุกร์ครับผม ไม่เกินวันศุกร์ครับผม เดี๋ยวเพิ่นจะโทรมาหาผมเองครับผมเนาะเพิ่นว่างวดนี้ พี่มั่นใจมากครับผมเนาะนี่ครับเพิ่นวิ่งบนอย่างเดียวครับผม ตัวละ50,000นะครับผมของแท้นะครับนี่ครับ วิ่งบนตัวเดียวตัวละ50,000นะครับงวดที่แล้ววิ่งศูนย์นะครับ ได้กำไร100,000 บาทนะครับนี่ครับ FC ภูเก็ตนะครับรอก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะมีใครโชคดีบ้างครับผม เลขลาวของลุงโชคดีครับผมเนาะแตก 3 ตัวครับผมนี่ครับ ให้ 056 ครับ เลขออก 605 ครับผม 0550 ขึ้นบนครับ 60 ลงล่างครับ เลขออก 0605 นะครับ เมื่อคืนครับ เลขลาวของลุงโชคดีนะครับ นี่ครับผมเนาะ ถ้าใครอยากได้เลขลาวของลุงโชคดีนะครับ ไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง channel นะครับ ทาง YouTube เท่านั้นนะครับ ไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ ช่องน้องคำแพง channel นะครับ ทาง YouTube เท่านั้นนะครับ ไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ เมื่อคืนนี้เขาเยอะมากครับผมเนาะ เลขลาวครับ อย่างเช่นเชนอุดรให้ 60 เลขออก 06 แล้วก็ทางช่องแม่น้องคำแพง หลายอาจารย์แตกเยอะมากครับผมเมื่อคืนนี้05 06 ครับผมเนาะ นี่ครับลุงโชคดีครับผมแม่นมากครับผม มาครับผมมาเบิงของ เลขป้านีก่อนดีกว่า เพราะว่า FC ทางช่องไม่เห็นเยอะมากครับเมื่อวานลงคลิปไปทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ เลขป้านีงวดนี้นะครับ 679034 นะครับ 679034 นะครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะเลขป้านีงวดนี้นะครับ มาครับผมมาดูเลขล่างผมดีกว่าครับผมมือนี้จะมาปล่อยล่างอย่างเดียวให้ FC ทางช่องครับผมเนาะขอแก้ตัวงวดนี้ครับผมงวดที่แล้วไม่เข้าเลยครับ0กับ 6 ขึ้นบนนะครับผม แต่ว่างวดก่อนเลขผมเข้าที่ 28 ตรงๆนะครับล่างอย่างเดียวครับผมเนาะ เสียดายมากครับผมซื้อ07ออก06เยอะมากครับผมเนาะ นี่ครับ ซื้อ07เยอะมากออก06ครับผม แม่น้องคำแพงครับนี่ครับ94ครับผม เดี๋ยวงวดนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวผมขอตัวเลขของแม่น้องคำแพงให้ FC ทางช่องดีกว่าครับผมเนาะ เพราะว่าแม่น้องคำแพงถูกมาแล้ว4งวดติดต่อกันแล้วครับผม มาครับผมมาดูเลขผมดีกว่าครับผม เลขของผมดีกว่า เลขของผม วันนี้นะครับผมเนาะปล่อยล่างอย่างเดียวครับวันนี้ปล่อยล่างอย่างเดียวครับผม เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ พหัสครับ10ล่าง หน่วยล่างครับ10ล่างหน่วยล่างนะครับ หลัก10ล่างครับผมเนาะ สูตรนี้ครับผม ก็ถือว่าเดินบ่อยครับผมเนาะก็เข้ามากก็ผิดนะครับหลัก10ล่างครับผมเนาะ งวดนี้นะครับหลัก10ล่างครับได้ตัวเดิมนะครับ026ครับผม นี่ครับ หลัก10ล่าง ผมทำมาแล้วครับผมเนาะ026ครับผม นี่ครับตัวเดิมนะครับ3งวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะตัวเดิมครับ3งวดติดต่อกันแล้วครับผมนี่ครับ026ครับผม งวดก่อนก็เข้าที่28งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับนี่ครับ เอาหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่าง งวดนี้ครับหลักหน่วยล่างครับผม5 6 7นะครับ หลักหน่วยล่างครับ5 6 7นะครับ ล่างครับ ล่างงวดนี้ ฟันธงที่6นะครับ ฟันธงที่6เม็ดเดียวครับผมฟันธงที่6เม็ดเดียวครับ นี่ครับ หลัก10ล่าง6ครับ ผมจะให้เม็ดเดียวครับผมเนาะผมจะให้ FC ทางช่องเม็ดเดียวครับผมเพราะว่าครับผมเนาะ66ออกยากมากครับผมทำไมออกยากครับมาดูดีกว่ามา นี่ครับ เลขออกงวดก่อนใช่ไหมครับ0 9 5 8 6 7ใช่ไหม งวดต่อมาครับงวดที่แล้วครับเลขออก1 9 9 6 0 6นะครับ นี่ครับ เลขออกยากก็คือ หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ นี่ครับผม มันกันยากครับผมเนาะนี่ครับอย่างเช่นงวดที่แล้วถ้าใครซื้อ09นี่ออกยากมากครับผมนี่ครับแล้วก็นี่ครับ7887ครับผมเนาะออกยากมากแต่ว่าสามารถออกได้นะครับ นี่ครับอย่างเช่นงวดที่แล้ว7887ไม่น่าลงทุนครับแล้วก็9009ครับ ไม่น่าลงทุนนะครับงวดนี้ครับผมเนาะ19ครับแล้วก็66นะครับ ไม่น่าลงทุนนะครับนี่ครับ19ครับผมเนาะนี่ครับ ซื้อได้ครับผมแต่ว่าโอกาสมากยากมากครับผมเนาะแล้วก็66ครับผม นี่ครับ งวดนี้ครับผมเนาะผมจะฟันธงให้ที่เม็ดเดียวครับผมล่างเม็ดเดียวครับ ล่างเม็ดเดียวเลยครับผมงวดนี้ครับ วิ่งที่6ล่างแล้วใช่ไหมมา ล่าง เม็ดเดียวครับผม6 5เม็ดเดียวครับล่างฟันธงที่6 5เม็ดเดียวครับผมเนาะ นี่ครับ66ออกยาก67ออกไปแล้วเอา65เม็ดเดียวครับ ลงวันที่ 16/9/67 นะครับ นี่ครับผมเนาะ ล่าง65เม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอเด้อครับผม FC ทางช่องครับผม นี่ครับผม กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ